สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวชมดอกไม้ อีกแล้วนะครับ เป็นดอกไม้ดอกไม้งามเชียงรายนะครับ ปีที่ ยี่สิบ นะครับ ที่สวนตุงและโคมนครเชียงรายนี่เองนะครับ เปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกรานะครับ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ดอกไม้ของปีนี้แล้วกันนะครับ ไปกันครับ นี่คือทางเข้านะครับ ทางเข้าถ้าสังเกตเห็นจะมีรูปปั้นส่วน อ่าหนูน้อยชนเผ่านะฮะ น่ารักน่ารักตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับทุกคน ว้าวเข้ามา อืมสวยน่ารักนะเนี่ย อืม เนี่ยเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน วันนี้คนเยอะมากครับวันที่สองครับ มาแล้วจะเห็นดอกไม้ มีโซนตรงนู้นด้วยนะครับ อืม นี่ถือว่าดอก ต้นกุหลาบประดับนะฮะ อืม ดอกกระหล่ำนะครับดอกกระหล่ำ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม มีป้าย มีดารามาด้วยนะทุกคน อืมดอก กล้วยไม้สวยมาก นี่ทุกคน อืม อืมดอกนี้สวยมาก อืม ตอนนี้ผมมาประมาณเกือบสี่โมงนะครับ อืม สวยมากทุกคน รายล้อมด้วยดอกกุหลาบครับ นี่ดอกนี้สวย
เนี่ยยืนตรงนี้เลย
ดอกนี้สวยมากเลย อันนี้เขาว่าดอกลิลลี่นะครับ สีสวยมาก โอ้ นี่เดินดูนะครับ โอ้สวยมากทุกคน ดูตัวนี้ฮะ โอ้โห สวยสวยงามครับ ตัวนี้คือก็ดอกลิลลี่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่บานเนาะ ยังบานเป็นจุดๆนะครับ ตัวนี้เราเดินมาดูมุมนี้นะครับ มุมนี้เป็นแบบมุมแบบอาร์ตอาร์ตหน่อยนะทุกคน เห็นทุกคนก็จะมาถ่ายตรง กำแพงตรงนี้กับรากไม้นะครับ ดูแลวสวยมากๆทุกคน นี่ครับ ผมว่าดู ดูสวยดีอ่ะ เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนต้องมาถ่ายมุมนี้นะครับ เป็นนักท่องเที่ยวที่ถ่ายตรงนี้นะฮะ สวยมากๆกับรากไม้ที่บนกำแพง ตรงนี้นะครับ เดินไปดูแล้วกันบรรยากาศนะ แต่ละมุมสวยมากจริงๆ อืม โอ้ยมุมนี้สวยมากทุกคน ผมว่ามุมนี้พลาดไม่ได้ครับ ต้องถ่ายรูปตรงนี้แหละ นะครับ แล้วเห็น มุมดอกแต่งได้สวยจริงๆ ดูกระถางที่ล้มเลยเห็นไหม เหมือนต้องโชว์ โชว์ดอกความสวยงามให้เราได้เห็นเต็มๆแบบนั้นก่อน นะ สวยดี แล้วมีนางฟ้า ทั้งสองอยู่ข้าง และป้ายชื่อดอกเชียงรายดอกไม้งามปีที่สิบนะครับ นครเชียงราย สวยมากใช่ สวยสุดๆครับ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูบรรยากาศทั่วๆเลย นะครับ ตรงนี้คือลานเวทีนะครับ การแสดงของ กิจกรรมต่างๆ แล้วก็ดาราด้วยนะครับ อืม โอ้ สวยจริงๆ อืม อันนี้คือเขาเรียกว่าต้นบูซันเวียนะครับ บูซันเวีย แต่ถ้าดอกเต็มนี่สวยมากๆเลยนะบูซันเวียตรงนี้นะครับ โอ้โหเต็มเลยครับบูซันเวีย นี่กำแพงตรงนี้นะครับ อยากให้ทุกคนมาถ่ายตรงนี้บ้างนะครับ สวยมากเลยถ้าถ่ายตรงนี้นะ เหมือนเราอยู่บน วิวภูเขาตรงนี้นะฮะ เนี่ยหลายๆคนก็ไปถ่ายนะ โอ้โห เนี่ยสวยมากเลย ไอ้รถยูนะครับ ดอกไม้บูซันเวียมุมนี้นะครับ เราเทกระถ่ายมุมผมว่ามุมนี้สวยจริงๆนะ สวยจริงๆ เพราะมันเหมือนว่าอยู่ในตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูมุมดอก ตรงอื่นบ้างนะครับ มุมสวยครับทุกมุมเลย โอ้โห มุมนี้ยิ่งสวยทุกคน มุมเนี้ย โอ้โหเป็นเป็นซุ้มดอกเลยครับ อืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูมุมนี้ครับทุกคน อืม มุมกล้วยไม้ครับ เขาว่าอุโมงค์แห่งรักนะครับ อืมสวยมากเลย อืม เดี๋ยวเราเข้าไปครับ อืมอุโมงค์แห่งรัก อืมสวยมากๆเลย โอ้มุมกล้วยไม้ครับทุกคน โอ้สวยมากเลย เนี่ย อุโมงค์แห่งรักนะฮะ อันนี้คือกล้วยไม้เขาว่ากล้วยไม้หวายนะ กล้วยไม้หวาย เนี่ย อืม สวยมากเลย อุโมงค์แห่งรักครับ อืม ถ้าเราออกมาเราจะเห็นอีกมุมหนึ่ง ดอกไม้สวยงาม โอ้ นี่ เรามาเดินอีกมุมหนึ่งครับ อุโมงค์แห่ง รัก มุมกล้วยไม้ตรงนี้นะครับ อื
ตัวว่าไปว่ามางาม
ม
โอ้ยขอโทษค่ะ งามงามจาก โอ้ มืด
นี่ครับ
ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง
หนึ่งสองยืนดีดี
เป็นอุทยานไม้ดอกเมืองหนาวกลางแจ้งที่สวยงาม
หนึ่ง
โดยเฉพาะราชินีแห่งไม้ดอกเมืองหนาว ดอกทิวลิปและลิลลี่ ที่เป็นไฮไลท์สำคัญ รวมถึงดอกไม้ชนิดพิเศษและพันธุ์ไม้ดอกเมืองหนาวที่หาชมได้ยาก
มากเลย
การจัดงานเชียงรายดอกไม้งามในปีนี้ เทศบาลนครเชียงราย
ยืนนี่ยืนนี่ ยืนนี่ลูก ยืนนี่ ที่ดอกสีชมพูเนี่ย
อืม
นายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษาเทศบาลนครเชียงราย
หนึ
นายกส่มาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย
งสองสาม
ซึ่งท่านเป็นผู้ริเริ่มและออกแบบการจัดงานเชียงรายดอกไม้งามเป็นครั้งแรกของจังหวัดเชียงรายตั้งแต่ปี
มา อ๋อโทษค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาจนถึงปัจจุบัน โดยในปีนี้เทศบาลนครเชียงรายหยุดโลกไว้ตรง
นี่เราออกจากอุโมงค์แห่งรักตรงนี้นะครับ ในมุมอีกโซนหนึ่ง โอ้โหสวย สวยจริง โซนดอกไม้งามครับ โอ้ยมุมนี้สวยมากทุกคน อย่างสวยเลยแหละ สวยมาก ดอกสวยจริงๆ ตรงนี้ยิ่งสวยครับ ก็เรียกว่าต้นไฮเดรนเยียนะครับ
การแสดงความสามารถของเยาวชน
โอ้โห
ในพื้นที่จังหวัดเชียง
ตัวนี้คือต้นไฮเดรนเยียนะครับ อาวองกานะครับ
ที่ขับร้องโดย
หลากหลายสีครับทุกคน
เป็นผู้ริเริ่ม
โอ้ยสวยมากเลย
งานเชียงรายดอกไม้งาม
สีมีหลากหลายสีอ่ะ
จนถึงปัจจุบัน พร้อมประพันธ์ทำนองใหม่
ตัวนี้คือมุมต้นดอกทิวลิปนะ มีทั้งสีแดง มีสีขาว มี โอ้โห หลากหลายสีสวยจริงๆ นู่นนะครับ ยาวถึงนู่นเลย
สีแดงสีขาว ตามมานะคะใครยังไม่ได้มาเที่ยว ดอกไม้แบบ
อืม ทุกคนดูครับความสวยงาม แต่เหมือนที่ป้ายตรงนั้นบอกว่าหยุดโลกไว้ตรงนี้ที่เชียงราย เทศบาลนครเชียงรายนะครับ สวยมากๆนะครับ ที่มุมนี้นะ มุมนี้ผมว่าทุกคนต้องอยู่ถ่ายรูปนานแน่นอนอะนะครับ คือสวยอะ ตัวนี้ดอกคาร่าลิลลี่นะครับ เนี่ยดูสีครับ โอ้โห คาร่าลิลลี่ครับ หยุดตรงนี้นะฮะไว้ตรงนี้เลยฮะ สวยจริงดอกตรงนี้ ถ่ายไปเรื่อยๆให้คนๆได้ดู โอ้ดอกนี้สวย โอ้มุมนี้ยิ่งสวยอ่ะ ดอกทิวลิปสวยจริงๆ อืมดอกคุ้มดอกที่สวยเนี่ย อืม
ทำไมเนออยู่ข้างใน
เนี่ยมุมกว้างๆเลยที่ผมถ่ายให้ดูนะทุกคน เนี่ย นี่ผมจะเดินออกอุโมงค์รักแห่งตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นลานการแสดงหรือดอกไม้ส่วนทั่วไปร้านนะครับ ตอนนี้เราออกจากซุ้มอุโมงค์แห่งรักตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่โซน ลานกลางแจ้งนะครับ มุมต่างๆนะครับ โอ้ เดี๋ยวทุกคนต้องมาถ่ายป้ายตอนนี้แน่นอนนะฮะ ที่ทุกคนมาถ่ายตอนนี้ เนี่ยเหมือนวิวสวยๆเลย มุมตรงนี้ก็สวยนะทุกคน มุมข้างนอกแล้วก็เป็น ถ่ายรูปกับซุ้มดอกตรงนี้สวย แล้วก็มีตุ๊กตาสองตัวน่ารักน่ารักนะครับ โอ้ยไปนี้มี โซนน้ำตกด้วยนะทุกคน โอ้โห ดูธรรมชาติดีและสวยดีอ่ะ สวยมากๆ มันมีไอ้น้ำไอ้นี่ด้วยนะ ดูแล้วสวยอ่ะ นี่ฮะ
จากมหาวิทยาลัยวันวิสานครเชียงรายครับ การแสดงในวันนี้เป็นการแสดงฟ้อนเล็บเชียงราย จากชุมชนทั้งสี่เขตเทศบาลนครทางครับ
เราเดินมาซุ้มสวนด้านหน้าแล้วกันนะครับ ตรงนี้ โอ้ สวยเช่นกันนะครับ โอ้มีน้ำห้วยลำธารด้วยนะเนี่ย เนี่ยทุกคน โอ้โห โอ้โหสวย ถ้าถ่ายด้านหน้าจะสวยกว่านี้นะครับ เป็นลานชมสวนดอกไม้นะครับ อืม เนี่ย นี่คือมุมกว้างๆเนาะ อือหือ ตรงนี้มีการแสดงด้วยนะครับ บริเวณถนน อืม กลางคืนผมว่าสวยมากเลยเพราะมีแสงไฟอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ส่วนมุมโน้นก็เป็นโซนการแสดงเวทีต่างๆนะครับ โซนนี้นะครับ โซนป้ายดอกไม้งามปีที่ยี่สิบนะครับ นครเชียงราย เป็นโซนด้านหน้าตรงนี้นะครับ เรามาดูมุมนี้บ้างนะครับ น่าจะเป็นมุมท้ายๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ อ๋อ ดูดอกไม้ โอ้สวยมากเลย คือบริเวณบริเวณเห็นถนนตรงนู้นอ่ะวันพรุ่งนี้เป็นวัน อ่า ถนนคนเดินนะครับ ก็ใครที่มาเที่ยวก็ได้จะมาเที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับ ดอกตรงนี้คือปีโกเนีย ช่อดอกใหญ่นะครับ โอ้ สีสวยเลย สวยมากๆ มีมุมให้ยืนหมุถ่ายมุมสูงด้วยนะทุกคน ตรงนี้นะครับ เหมือนว่าเป็นอยู่บอลลูนน่ะ นะครับ โอ้สวยสวย เป็นมุมกว้างๆเลยเลย ตอนนี้ผมลงมานะครับ จากมุมสูงนะครับ มาดูมุมใกล้ๆตรงนี้นะครับ ถ่ายมุมด้านล่างก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ สังเกตสังเกตได้ง่ายบอลลูนนี่มี <laughs> หมาน้อยตัวนี้นะครับ ตอนนี้ดอกที่เราเห็นตัวนี้คือดอกต้นแวววิเชียนะครับ สวยๆมากๆ โอเค ก็วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศประมาณนี้แล้วกันนะ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายอย่าลืมมาแวะมาเที่ยวงานดอกไม้งามตรงนี้นะครับ ณ สวนตุง นครเชียงรายตรงนี้นะครับ เพราะในเชียงรายมีทั้งหมดสองงานนะครับ ดอกไม้อาเซียนกับดอกไม้งามเชียงรายนะครับ ทุกมุมก็สวยทุกทุกรูปแบบเลยนะครับ สำหรับวันนี้คุณหนึ่งก็พาทุกคนมาเที่ยวประมาณนี้แล้วกัน ใครที่มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ